รางวัลเพลงประกอบแห่งปี เอ็ม เอฟ หนึ่ง รักแท้เพลงประกอบละครคุณชายโดยนุนิว เอ็ม เอฟ สอง ถ้าเธอยังไหวเพลงประกอบละครใต้ล่าโดยบูมสหรัฐ เอ็ม เอฟ สาม ทฤษฎีรักนี้สีชมพูเพลงประกอบซีรีส์ทฤษฎีสีชมพูโดยฟรีนและเบค เอ็ม เอฟ สี่ ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งเพลงประกอบภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองโดยอิงค์วรันธร เอ็ม เอฟ ห้า ถ้าเธอเพลงประกอบภาพยนตร์ One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอโดยสแตมและวีโอเลต เอ็ม เอฟ หก ไหลเธอเพลงประกอบซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนโดยโฟร์ ฟอร์ด สตางค์ วินนี่ เอ็ม เอฟ เจ็ด ไอ้คนน่ารักเพลงประกอบซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อโดยนุนิว เอ็ม เอฟ แปด Who Am I เพลงประกอบซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาวโดยไบรท์วิน ดิว นานิ เอ็ม เอฟ เก้า คนร้ายเพลงประกอบซีรีส์ด้วยรักและหักหลังโดยอ้ายสรัญชนา เอ็ม เอฟ สิบ รักที่ต้องหยุดไว้เพลงประกอบละครจังหวะหัวใจนายสะอาดโดยแจ็คกี้จักรินร่วมโหวตร่วมเชียร์ศิลปินที่คุณชื่นชอบโดยพิมพ์รหัสโหวตและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด หนึ่งโหวต หนึ่งคะแนนครั้งละหกบาทไม่จำกัดจำนวนการโหวตหรือตัดคูปองในนิตยสาร MAYA TV Big Vote สิบคะแนนส่งมาที่กองบรรณาธิการ MAYA TV ระยะเวลาโหวตตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก